สรุปรายงานโครงการนิเทศติดตามและประเมินผลการจัดการศึกษา โดยคณะกรรมการ กตปนของเขตพื้นที่ ประจำปีงบประมาณพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษากาฬสินธุ์เขต สาม โดยการนำของท่านดอกเตอร์ชัชวาล อาราช ผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา มีนโยบายการพัฒนาการจัดการศึกษาโรงเรียนในสังกัดจำนวน หนึ่งร้อยเก้าสิบแปด โรงเรียน โดยให้องค์คณะบุคคลคือ คณะกรรมการติดตามตรวจสอบประเมินผล และนิเทศการศึกษาของเขตพื้นที่การศึกษา กตปน เข้ามามีส่วนร่วมในการจัดการศึกษา โดยได้มอบหมายให้กลุ่มนิเทศติดตามและประเมินผลการจัดการศึกษา โดยกลุ่มงานเลขานุการ กตปน ดำเนินงานตามโครงการนิเทศติดตามและประเมินผลการจัดการศึกษา โดยคณะกรรมการ กตปนของเขตพื้นที่ ประจำปีงบประมาณพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โดยแต่งตั้งคณะอนุกรรมการ กตปนของเขตพื้นที่ ซึ่งประกอบด้วย คณะรองผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่ทั้ง สี่ ท่าน ผู้อำนวยการกลุ่มในสำนักงานเขตพื้นที่ ประธานกลุ่มโรงเรียน เลขานุการกลุ่มโรงเรียนทั้ง สิบ กลุ่มโรงเรียน และคณะศึกษานิเทศในสังกัดทุกคนจำนวน สิบเอ็ด ชุด ลงพื้นที่นิเทศเต็มพิกัด หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ในระหว่างวันที่ สิบเก้า ถึง ยี่สิบสาม กุมภาพันธ์ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เพื่อนิเทศติดตามและประเมินผลการบริหารจัดการงาน สี่ ด้าน คือ ด้านการบริหารงานทั่วไป ด้านการบริหารงบประมาณ ด้านการบริหารงานบุคคล ด้านการบริหารงานวิชาการ เพื่อส่งเสริมสนับสนุนการนำเสนอวิธีปฏิบัติที่เป็นเลิศ Best Practice ของโรงเรียน และการพัฒนาการศึกษาตามบันทึกข้อตกลง เอ็ม โอ ยู ของโรงเรียน จากการนิเทศติดตามและประเมินผลการจัดการศึกษา ปีงบประมาณพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด พบว่า หนึ่ง กลุ่มโรงเรียนเมืองสามอ่าง กลุ่มโรงเรียนเมืองสามอ่าง อยู่อย่างพอเพียง ไม่เกี่ยงการงาน สมัครสมานสามัคคี มีดีวิชาการ เด่นแต่การกีฬากลุ่ม จากการนิเทศติดตามพบว่า กลุ่มโรงเรียนเมืองสามอ่าง การบริหารจัดการศึกษางานสี่ด้าน มีค่าเฉลี่ยร้อยละ เก้าสิบหกจุดแปดหนึ่ง อยู่ระดับคุณภาพดีเยี่ยม วิธีปฏิบัติที่เป็นเลิศ Best Practice มีค่าเฉลี่ยร้อยละ เก้าสิบหกจุดแปดหนึ่ง อยู่ระดับคุณภาพดีเยี่ยม การพัฒนาการศึกษาตามบันทึกข้อตกลง เอ็ม โอ ยู ของโรงเรียน มีค่าเฉลี่ยร้อยละ เก้าสิบหกจุดแปดหนึ่ง อยู่ระดับคุณภาพดีเยี่ยม โดยรวมทั้ง สาม ด้าน มีค่าเฉลี่ยร้อยละ เก้าสิบหกจุดแปดหนึ่ง อยู่ระดับคุณภาพดีเยี่ยม สอง กลุ่มโรงเรียนเสรีไทยนาคู เสรีไทยนาคู ภูไทยถิ่นนักปราชญ์ รักชาติวัฒนธรรม เลิศล้ำการศึกษา ก้าวหน้าเสรีชน ยอดคนสมองเพชร จากการนิเทศติดตามพบว่ากลุ่มโรงเรียนเสรีไทยนาคู การบริหารจัดการศึกษางานสี่ด้าน มีค่าเฉลี่ยร้อยละ เก้าสิบหก อยู่ระดับคุณภาพดีเยี่ยม วิธีปฏิบัติที่เป็นเลิศ Best Practice มีค่าเฉลี่ยร้อยละ เก้าสิบหก อยู่ระดับคุณภาพดีเยี่ยม การพัฒนาการศึกษาตามบันทึกข้อตกลง เอ็ม โอ ยู ของโรงเรียน มีค่าเฉลี่ยร้อยละ เก้าสิบหก อยู่ระดับคุณภาพดีเยี่ยม โดยรวมทั้งสามด้าน มีค่าเฉลี่ยร้อยละ เก้าสิบหก อยู่ระดับคุณภาพดีเยี่ยม สาม กลุ่มโรงเรียนเมืองเขาวง เขาวงดงอู่ข้าว สาวภูไทยงาม น้ำตกผิว ทิวเขาเรียงราย มากมายผ้าห่ม อุดมวัฒนธรรม อ่างวังคำน้ำใส ทฤษฎีใหม่น้ำพระทัยจากนายหลวง จากการนิเทศติดตามพบว่ากลุ่มโรงเรียนเมืองเขาวง การบริหารจัดการศึกษางานสี่ด้าน มีค่าเฉลี่ยร้อยละ เก้าสิบเจ็ดจุดสามห้า อยู่ระดับคุณภาพดีเยี่ยม วิธีปฏิบัติที่เป็นเลิศ Best Practice มีค่าเฉลี่ยร้อยละ เก้าสิบหกจุดเจ็ดเก้า อยู่ระดับคุณภาพดีเยี่ยม การพัฒนาการศึกษาตามบันทึกข้อตกลง เอ็ม โอ ยู ของโรงเรียน มีค่าเฉลี่ยร้อยละ เก้าสิบหกจุดสี่สอง อยู่ระดับคุณภาพดีเยี่ยม โดยรวมทั้งสามด้านมีค่าเฉลี่ยร้อยละ เก้าสิบหกจุดเก้าศูนย์ อยู่ระดับคุณภาพดีเยี่ยม สี่ กลุ่มโรงเรียนเมืองกุฉินารายณ์ มุ่งมั่น สามัคคี มีส่วนร่วม จากการนิเทศติดตามพบว่า กลุ่มโรงเรียนเมืองกุฉินารายณ์ การบริหารจัดการศึกษางาน สี่ ด้าน มีค่าเฉลี่ยร้อยละ เก้าสิบหกจุดศูนย์แปด อยู่ระดับคุณภาพดีเยี่ยม วิธีปฏิบัติที่เป็นเลิศ Best Practice มีค่าเฉลี่ยร้อยละ เก้าสิบหกจุดห้าสาม อยู่ระดับคุณภาพดีเยี่ยม การพัฒนาการศึกษาตามบันทึกข้อตกลง เอ็ม โอ ยู ของโรงเรียน มีค่าเฉลี่ยร้อยละ เก้าสิบแปด อยู่ระดับคุณภาพดีเยี่ยม โดยรวมทั้ง สาม ด้านมีค่าเฉลี่ยร้อยละ เก้าสิบหกจุดแปดเจ็ด อยู่ระดับคุณภาพดีเยี่ยม ห้า กลุ่มโรงเรียนลำพะยังนารายณ์ พระธาตุนาขามคู่เมือง ลือเลื่องผ้าเกล็ดเต่า บึงเก่ากุดน้ำใส ยิ่งใหญ่โรงน้ำตาล ตำนานแดนดอกกระเจียว จากการนิเทศติดตามพบว่ากลุ่มโรงเรียนลำพะยังนารายณ์ การบริหารจัดการศึกษางาน สี่ ด้าน มีค่าเฉลี่ยร้อยละ เก้าสิบห้าจุดสองหก อยู่ระดับคุณภาพดีเยี่ยม วิธีปฏิบัติที่เป็นเลิศ Best Practice มีค่าเฉลี่ยร้อยละ เก้าสิบห้า อยู่ระดับคุณภาพดีเยี่ยม การพัฒนาการศึกษาตามบันทึกข้อตกลง เอ็ม โอ ยู ของโรงเรียน มีค่าเฉลี่ยร้อยละ เก้าสิบห้าจุดสามสี่ อยู่ระดับคุณภาพดีเยี่ยม โดยรวมทั้ง สาม ด้านมีค่าเฉลี่ยร้อยละ เก้าสิบห้าจุดสองศูนย์ อยู่ระดับคุณภาพดีเยี่ยม หก กลุ่มโรงเรียนบุรพานารายณ์ บุรพานารายณ์ร่วมประสาน วิชาการก้าวล้ำนำสมัย กิจกรรมนำทางสว่างไกล สร้างเด็กไทยให้เก่งดีมีวินัย จากการนิเทศติดตามพบว่า กลุ่มโรงเรียนบุรพานารายณ์ การบริหารจัดการศึกษางาน สี่ ด้าน มีค่าเฉลี่ยร้อยละ เก้าสิบสี่จุดเจ็ดห้า อยู่ระดับคุณภาพดีเยี่ยม วิธีปฏิบัติที่เป็นเลิศ Best Practice มีค่าเฉลี่ยร้อยละ เก้าสิบสี่จุดเจ็ดห้า อยู่ระดับคุณภาพดีเยี่ยม การพัฒนาการศึกษาตามบันทึกข้อตกลง เอ็ม โอ ยู ของโรงเรียน มีค่าเฉลี่ยร้อยละ เก้าสิบสอง องจุดหกห้า อยู่ระดับคุณภาพดีเยี่ยม โดยรวมทั้ง สาม ด้านมีค่าเฉลี่ยร้อยละ เก้าสิบสี่จุดศูนย์ห้า อยู่ระดับคุณภาพดีเยี่ยม เจ็ด กลุ่มโรงเรียนอำเภอนามน นามนเมืองนางฟ้าเทวดา แหล่งศรัทธาวัฒนธรรม เป็นผู้นำด้านการศึกษา เปี่ยมด้วยปัญญาและสามัคคี สร้างคนดีสู่ประเทศชาติ เมืองแห่งนักปราชญ์มหาวิทยาลัยกาฬสินธุ์ จากการนิเทศติดตามพบว่า กลุ่มโรงเรียนอำเภอนามน การบริหารจัดการศึกษางานสี่ด้าน มีค่าเฉลี่ยร้อยละ เก้าสิบหกจุดเก้าสี่ อยู่ระดับคุณภาพดีเยี่ยม วิธีปฏิบัติที่เป็นเลิศ Best Practice มีค่าเฉลี่ยร้อยละ เก้าสิบหกจุดเก้าสี่ อยู่ระดับคุณภาพดีเยี่ยม การพัฒนาการศึกษาตามบันทึกข้อตกลง เอ็ม โอ ยู ของโรงเรียน มีค่าเฉลี่ยร้อยละ เก้าสิบหกจุดหนึ่งหนึ่ง อยู่ระดับคุณภาพดีเยี่ยม โดยรวมทั้ง สาม ด้านมีค่าเฉลี่ยร้อยละ เก้าสิบหกจุดหกหก อยู่ระดับคุณภาพดีเยี่ยม แปด กลุ่มโรงเรียนสมเด็จ กลุ่มโรงเรียนสมเด็จ เพชรน้ำหนึ่งด้านกีฬา งามล้ำค่าวัฒนธรรม ผู้นำทางวิชาการ ประตูผ่านอินโดจีน ท้องถิ่นศิลปกรรม จากการนิเทศติดตามพบว่า กลุ่มโรงเรียนสมเด็จ การบริหารจัดการศึกษางานสี่ด้าน มีค่าเฉลี่ยร้อยละ เก้าสิบหกจุดหนึ่งห้า อยู่ระดับคุณภาพดีเยี่ยม วิธีปฏิบัติที่เป็นเลิศ Best Practice มีค่าเฉลี่ยร้อยละ เก้าสิบหกจุดเก้าสี่ อยู่ระดับคุณภาพดีเยี่ยม การพัฒนาการศึกษาตามบันทึกข้อตกลง เอ็ม โอ ยู ของโรงเรียน มีค่าเฉลี่ยร้อยละ เก้าสิบห้าจุดเจ็ดสาม อยู่ระดับคุณภาพดีเยี่ยม โดยรวมทั้ง สาม ด้านมีค่าเฉลี่ยร้อยละ เก้าสิบหกจุดสองเก้า อยู่ระดับคุณภาพดีเยี่ยม เก้า กลุ่มโรงเรียนสมเด็จภูพาน เมืองเก่าแซงบาดาล ภูพานผาเสวย น่าชมเชยสาวภูไทย แก่งพระลือชัยลือเลื่อง เมืองพระศรีสุวรรณ อัศจรรย์ผาลี่ ของดีห้วยสังเคียบ พร้อมเพียบวัฒนธรรม จากการนิเทศติดตามพบว่ากลุ่มโรงเรียนสมเด็จภูพาน การบริหารจัดการศึกษางานสี่ด้าน มีค่าเฉลี่ยร้อยละ เก้าสิบห้าจุดสองหก อยู่ระดับคุณภาพดีเยี่ยม วิธีปฏิบัติที่เป็นเลิศ Best Practice มีค่าเฉลี่ยร้อยละ เก้าสิบหกจุดศูนย์ห้า อยู่ระดับคุณภาพดีมาก การพัฒนาการศึกษาตามบันทึกข้อตกลง เอ็ม โอ ยู ของโรงเรียน มีค่าเฉลี่ยร้อยละ แปดสิบแปดจุดเจ็ดสาม อยู่ระดับคุณภาพดีมาก โดยรวมทั้งสามด้านมีค่าเฉลี่ยร้อยละ เก้าสิบจุดศูนย์หนึ่ง อยู่ระดับคุณภาพดีเยี่ยม สิบ กลุ่มโรงเรียนแพรวาคำม่วง วิชาการนำหน้า สามัคคีพัฒนา งานก้าวหน้าลุล่วง กลุ่มแพรวาคำม่วงสุขสำราญ กลุ่มโรงเรียนแพรวาคำม่วงโซนหนึ่ง จากการนิเทศติดตามพบว่า การบริหารจัดการงานสี่ด้านมีค่าเฉลี่ยร้อยละ เก้าสิบหกจุดศูนย์แปด อยู่ระดับคุณภาพดีเยี่ยม วิธีปฏิบัติที่เป็นเลิศ Best Practice มีค่าเฉลี่ยร้อยละ เก้าสิบห้าจุดสี่หก อยู่ระดับคุณภาพดีเยี่ยม การพัฒนาการศึกษาตามบันทึกข้อตกลง เอ็ม โอ ยู ของโรงเรียน มีค่าเฉลี่ยร้อยละ เก้าสิบห้าจุดหนึ่งห้า อยู่ในระดับคุณภาพดีมาก โดยรวมทั้งสามด้านมีค่าเฉลี่ยร้อยละ เก้าสิบห้าจุดห้าหก อยู่ระดับคุณภาพดีเยี่ยม กลุ่มโรงเรียนแพรวาคำม่วงโซนสอง จากการนิเทศติดตามพบว่าการบริหารจัดการศึกษางานสี่ด้าน มีค่าเฉลี่ยร้อยละ เก้าสิบหกจุดหนึ่งห้า อยู่ระดับคุณภาพดีเยี่ยม วิธีปฏิบัติที่เป็นเลิศ Best Practice มีค่าเฉลี่ยร้อยละ เก้าสิบเจ็ด จุดสองสาม อยู่ระดับคุณภาพดีเยี่ยม การพัฒนาการศึกษาตามบันทึกข้อตกลง เอ็ม โอ ยู ของโรงเรียน มีค่าเฉลี่ยร้อยละ เก้าสิบเจ็ดจุดห้าสี่ อยู่ระดับคุณภาพดีเยี่ยม โดยรวมทั้ง สาม ด้านมีค่าเฉลี่ยร้อยละ เก้าสิบเจ็ดจุดสี่สี่ อยู่ระดับคุณภาพดีเยี่ยม สรุปผลการนิเทศติดตามและประเมินผลการจัดการศึกษา โรงเรียนในสังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษากาฬสินธุ์เขต สาม นิเทศเต็มพิกัด หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ทั้ง หนึ่งร้อยเก้าสิบแปด โรงเรียน ทั้ง สิบ กลุ่มโรงเรียน ทั้ง เจ็ด อำเภอพบว่า การบริหารจัดการศึกษางาน สี่ ด้าน มีค่าเฉลี่ยร้อยละ เก้าสิบหกจุดศูนย์เจ็ด อยู่ระดับคุณภาพดีเยี่ยม วิธีปฏิบัติที่เป็นเลิศ Best Practice มีค่าเฉลี่ยร้อยละ เก้าสิบห้าจุดสามหนึ่ง อยู่ระดับคุณภาพดีเยี่ยม การพัฒนาการศึกษาตามบันทึกข้อตกลง เอ็ม โอ ยู ของโรงเรียน มีค่าเฉลี่ยร้อยละ เก้าสิบห้าจุดสามหนึ่ง อยู่ระดับคุณภาพดีเยี่ยม โดยรวมทั้ง สาม ด้าน มีค่าเฉลี่ยร้อยละ เก้าสิบห้าจุดหกหนึ่ง อยู่ระดับคุณภาพดีเยี่ยม ข้อค้นพบที่เป็นปัญหาจากการลงพื้นที่นิเทศติดตามในครั้งนี้มีดังนี้ หนึ่ง การเดินทางมาเรียนของนักเรียนบางคนในสังกัด สอง งบประมาณสนับสนุนไม่เพียงพอ สาม พฤติกรรมออกกลางคันเด็กขาดแคลนเด็กยากจน สาม พฤติกรรมออกกลางคันเด็กขาดแคลนเด็กยากจน สี่ การจัดอาหารกลางวัน ห้า ขาดแคลนครู ครูไม่ครบชั้น ครูสอนไม่ตรงวิชาเอก ห้า ขาดแคลนครู ครูไม่ครบชั้น ครูสอนไม่ตรงวิชาเอก หก หก ความปลอดภัยในโรงเรียน เจ็ด อาคารเรียนเก่าชำรุดรอการรื้อถอน แปด กลุ่มเด็กพิเศษเรียนรวมมีเพิ่มขึ้น เก้า โรงเรียนขนาดเล็กไม่มีผู้บริหาร ซึ่งต้องดำเนินการแก้ไขให้การช่วยเหลือและพัฒนาต่อไป กลุ่มงานเลขานุการกตปน กลุ่มนิเทศติดตามและประเมินผลการจัดการศึกษา ขอขอบพระคุณครับ